สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าวันๆเซาะหาแต่แนวกินนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อ EP ที่ 9 นะหูยาวมาก อ่ะ ก่อนที่จะไปฟัง EP ที่ 9 กดหัวใจกดติดตามกันยัง ดวงนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ก่อนจะไปชมคลิปฝากกดหัวใจกดติดตามก่อนนะ พลังงานรวมคือพลังงานของหลาย ๆ คนรวมกันไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเอาเป็นดวงของตัวเองแบบ100%นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางฟังว่าเป็น guideline กับชีวิตก็พอเนาะ อ่ะทีนี้สามารถโยนของขวัญค่าครูเพื่อน้อมรับคำทำนายและพลังงานดีๆให้เกิดขึ้นจริงกับดวงชะตาของคุณ โดยการกดตรงคอมเมนต์นะคะ แล้วก็แถบพิมพ์ตัวหนังสือเนาะมุมขวาล่างมีรูปกล่องของขวัญนะคะ กดตรงนั้นแล้วก็โยนของขวัญค่าครูเข้ามาเพื่อน้อมรับคำทำนายและพลังงานดีๆให้เกิดขึ้นจริงกับดวงชะตาของคุณได้แล้วนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวมาต่อ EP 9 เนาะ EP ที่ 8 สรุปไปว่าคือตอนนี้ในฝ่ายของ Energy ผู้หญิงเนี่ย move on ไปได้แล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยวางอดีตที่เจ็บปวดไปได้แล้ว แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่วางแผนชีวิตใหม่ที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีความสุขแล้วก็มั่นคงกับในชีวิต แต่ในฝั่งของ Energy ผู้ชายกลับมองว่าผู้หญิงเนี่ยตัดจบเพราะว่าไม่รักเขาแล้ว เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาจะอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว เขาจะติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์มาก่อนนะคะนำทางออนไลน์มาก่อนเพราะว่ามาเช็คเรตติ้งก่อนว่าผู้หญิงเนี่ยยังจะให้โอกาสเขาอยู่ปะเออมา แล้วมาดูกันต่อสิว่าเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรเนาะ The World 8ไม้เท้า 2เหรียญ The Moon Tower ของผู้ชายบ้าง 6ดาบ 9เหรียญ Star 8ดาบ แล้วก็7เหรียญอ่ะทีนี้ต้องบอกว่าในฝั่งของผู้หญิงเนี่ย ก็คือมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเต็มด้วยตัวเองแล้วนั่นแหละนะ ทีนี้พอได้รับการติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์จากฝั่งของผู้ชาย เนาะติดต่อผ่านเข้ามา นางก็รู้สึกว่าเอ๊ะเข้ามายังไงเนาะเขาจะวนกลับมาหรือว่ายังไง หรือว่าเขาจะเอายังไงกับฉันก็แอบมีความลังเลมีความสับสนนะว่าเอ๊ะติดต่อมาเพื่ออะไร หรือจะวนกลับมาหรือว่ายังไง ทีนี้ก็ต้องบอกว่านางก็มีความกลัวมีความลังเลสับสนกัน แล้วก็มีความกลัวว่า ไอ้การติดต่อครั้งนี้กลับมาแล้วเนี่ยจะเอายังไงกับฉัน เพราะว่าไอ้การติดต่อมาเนี่ยมันเป็นการติดต่อมาแบบกระทันหันโดยที่นางไม่ทันได้ตั้งตัวหรือที่นางแบบไม่ทันได้คิดว่าเขาจะติดฝั่งผู้ชายจะติดต่อกลับมา คือเข้ามาติดต่อเข้ามาแบบนางงงๆอ่ะนางไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่า จะได้วนกลับมาคุยกันอีก หรือเขาจะในฝั่งของผู้ชายจะติดต่อมาอีกอ่ะเพราะว่าในเวลานี้นางก็มีความสุขของนางไปแล้วนางก็ไม่คิดว่าชีวิตเนี้ยอาจจะไม่มีโอกาสจะได้กลับมาคุยกัน แต่ว่าผู้ชายก็ติดต่อไปโดยที่แบบนางไม่ทันตั้งตัวแบบงงๆเซอร์ไพรส์เหมือนกันเนาะ ทีนี้ในฝั่งของผู้ชายก็รู้สึกว่า ผู้หญิงเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็มีความสุขกับตัวเองแล้วก็สวยแล้วก็สง่างามดูแบบดูสวยดูดีดูแพงดูแบบ เป็นที่จับจ้องอ่ะผู้ชายก็เลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยจะต้องแบบเข้าหาแล้วอ่ะเขาจะมามัวปล่อยเวลาให้คลี่คลายไปตามสถานการณ์หรือปล่อยเวลาไปเรื่อยๆไม่ได้อีกแล้วเพราะว่า เขาเนี่ยกลัวว่าถ้าเขาปล่อยเวลาไปเรื่อยๆเนี่ยและผู้หญิงก็จะยิ่งมีความสุขแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็มีคนเข้าหามากมายเนี่ยเขากลัวว่าเขาจะเสียโอกาสหรือจะไม่มีโอกาสที่จะกอบกู้สถานการณ์เนี้ยหรือความรักเนี้ยกลับมาได้อีกแล้วเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าผู้หญิงไปเปิดใจให้กับคนใหม่โอกาสนั้นน่ะก็คงจะไม่มีอีกเขาอะ คิดพิจารณามาดีแล้วนะคะว่า เขาจะต้องรีบทำไม่เช่นนั้นนะถ้าช้าเนี่ยสุนัขจะคาบไปรับประทานแน่นอนนะจ๊ะมาแล้วยังไงอีก10ถ้วย Justice เด็กถือเหรียญ4ดาบ เด็กถือดาบ ของฝ่ายชายบ้าง Lover ขึ้นมา2ใบ4ไม้เท้าราชินีถือไม้เท้า เด็กถือถ้วย แล้วก็8เหรียญคือต้องบอกว่าในฝั่งของ energy ของผู้หญิงก็คือ เหมือนกับบอกว่าฉันน่ะก็ยังคงรักเธออยู่นะฉันก็ยังคงมองเธอเป็นคนในครอบครัวอยู่นะฉันก็ยังให้ความรักให้ความห่วงใยให้ความปรารถนาดีกับเธออยู่นะ แต่ฉันน่ะก็จะคิดพิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร เพราะว่าฉันก็จะต้องดูถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของเธอกับการที่เธอเข้ามาในครั้งนี้ว่าเธอมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากน้อยขนาดไหนฉันจะใช้ตรงนั้นแหละเป็นตัวตัดสินว่าฉันจะเอาอย่างไรต่อไปแต่ถ้าเธอเนี่ยยังคงทำตัวเป็นเด็กหรือเอาแต่ใจหรือทำตัวเหมือนเดิมเนี่ยฉันก็พร้อมที่จะหยุดแล้วก็พร้อมที่จะไม่ไปต่อกับเธออีกนะผู้หญิงก็บอกแบบนี้ส่วนในฝ่ายของผู้ชายก็บอกว่าการกลับมาครั้งนี้ของฉันน่ะฉันรักเธอจริงๆนะฉันกลับมาด้วยความรักด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะสร้างครอบครัวอยากจะลงหลักปักฐานกับเธอนะครั้งนี้ฉันรู้นะว่าเธอมีคุณค่าและเธอถึงจะไม่มีฉันเธอก็อยู่ได้เพราะเธอเป็นผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งมากๆฉันรู้และฉันก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆฉันก็พร้อมที่จะทำให้เธอขอให้เธอเนี้ยให้โอกาสฉันได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กับเธออีกครั้งฉันจะมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพยายามพิสูจน์ให้เธอได้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในครั้งนี้ของฉัน แล้วเรื่องราวจะยังไงอีกโอ้ย แซ่บอ่ะ 3เหรียญ 6ถ้วย แฮงแมน 3ไม้เท้า 9ดาบ ผู้ชายบ้าง 3ไม้เท้า ราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ 2เหรียญ 7ไม้เท้า ผู้หญิงก็บอกว่า ถ้าเธอเนี่ยไม่พัฒนาตัวเองใช่ไหม ฉันก็พร้อมจะตัดเนาะ ผู้หญิงเลยบอกว่า เธอกับฉันเนี่ยอาจจะต้องพูดคุยปรับจูนปรับตัวปรับความเข้าใจกันอีกหลายเรื่องเลยนะ เพราะว่าเธอกับฉันนะมันมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นอายุหรืออะไรก็ตามอ่ะ มันมีความแตกต่างกัน ซึ่งเธอกับฉันอาจจะต้องใช้ความอดทนในการฝ่าฟัน หรือในการเผชิญอุปสรรคปัญหาเพื่อที่จะก้าวไปพร้อมกันข้างหน้า คือเหมือนอาจจะต้องมีการวางแผนหรือขยับขยายหรือรอคอยหรือประเมินสถานการณ์อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขา หรือผู้หญิงกับผู้ชายที่มันกลับมาเริ่มต้นใหม่หรือวนกลับมาในครั้งนี้ คือผู้หญิงบอกว่าเราจะต้องพูดคุยกันปรับจูนกันแล้วก็ปรับตัวเข้าหากันมากขึ้น เพราะว่าความแตกต่างมันมีค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีทั้งดีบ้างและไม่ดีบ้างเข้าใจบ้างและไม่เข้าใจบ้าง เพราะฉะนั้นน่ะเธอจะอดทนได้ไหมกับความสถานการณ์ที่มันอาจจะยังไม่ได้เป็นดังใจ อาจจะมีเครียดบ้างกินไม่ได้นอนไม่หลับบ้างทะเลาะกันบ้างเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอรับได้ฉันก็พร้อมที่จะไปต่อ ส่วนผู้ชายก็บอกว่าฉันก็พร้อมนะ ฉันก็มีการคิดพิจารณามาอย่างดีแล้วว่าฉันเนี่ยจะเริ่มต้นใหม่กับเธอแล้วก็จะก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับเธอ แต่ว่าตัวของฉันน่ะมันก็มีข้อบกพร่องตรงที่ฉันน่ะเป็นคนที่ ขาดในเรื่องของการดูแลการเอาใจใส่ ฉันเก่งในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่เรื่องของความรักฉันไม่ค่อยถนัด ฉันอาจจะแบบไปโฟกัสเรื่องงานบ้างจนไม่มีเวลาให้เธอจนปล่อยให้เธอเหงาอะไรไปบ้าง ก็ขอให้เธอให้อภัยให้โอกาสฉันได้ไหม ฉันก็รู้ตัวนะว่าฉันยังขาดตกบกพร่องตรงนี้ แต่ฉันก็จะพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองหาจุดสมดุลในความสัมพันธ์ ระหว่างเรื่องงานและก็เรื่องความรักก็คือตัวของเธอ ฉันพยายามจะสมดุลและฉันก็จะพยายามปรับจูนแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาหรืออะไรก็ตาม ฉันจะพยายามต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟัน แล้วก็จะพยายามปรับจูนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เธอกับฉันมันได้ไปกันต่อ ฉันไม่ได้อยากให้มันจบเหมือนในตอนเมื่อในอดีตอ่ะ แล้วยังไงอีก อ่ะ Emperor Judgment ราชาถือไม้เท้า เอ้ย อัศวินถือไม้เท้า 8ถ้วย 3ถ้วย อัศวินถือถ้วย อ่ะ เดี๋ยวแม่หมอเปิดทีเดียวเลยเนาะ Lover แล้วก็10ดาบนะคะ อ่ะสรุปใน energy ของฝ่ายผู้หญิงก่อนเลยเนาะเดี๋ยวค่อยไปสรุป energy ในฝ่ายผู้ชาย ผู้ชายก็เลยผู้หญิงก็เลยบอกว่า ถ้าเธออดทนได้ถ้าเธอหนักแน่นพอ ฉันก็พร้อมที่จะไปต่อกับเธอแต่ถ้าตัวของเธอนั้นยังคงมีอีโก้ยังคงไม่ปล่อยวางยังคงยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนของเธอ ฉันก็พร้อมที่จะ เดินจากเธอไปได้ทุกเมื่อแต่ฉันก็เชื่อว่าในเวลานี้เธอได้รับผลของการกระทำ ได้รู้สึกได้รับความชัดเจนอะไรต่างๆในชีวิตของเธอแล้วฉันก็เชื่อว่าเธอจะปรับเปลี่ยนตัวเองและเธอก็จะโฟกัสตัวเองแล้วเธอก็จะปรับเปลี่ยนตัวเองได้ใหม่ กลับมาเป็นความสุขให้กันกลับมาเป็นเหมือนเพื่อนเหมือนเป็นมิตรภาพให้กันที่ดีได้และฉันก็เชื่อว่าเธอจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับจูนจะเข้าหาฉันด้วยความรักที่มันมากขึ้นและฉันก็เชื่อว่าฉันก็จะไม่กลับไปเจ็บเหมือนเมื่อในอดีตอีกฉันเชื่อว่าการกลับมาครั้งนี้ของเธอ เธอได้รับบทเรียนได้รับผลของการกระทำเมื่อในอดีตแล้วเป็นที่เรียบร้อยและฉันก็เชื่อใจเธอว่าการกลับมาครั้งนี้เธอจะกลับมาหาฉันด้วยความรักและฉันก็เชื่อว่าฉันกับเธอก็จะคงไม่กลับไปเจ็บปวดและก็จะไม่มีการหันหลังจากกันไปอีกในอนาคตอันนี้คือฝั่งของผู้หญิงที่ฝากบอกผู้ชายเนาะเดี๋ยวมาดูซิว่าแล้วผู้ชายล่ะจะบอกอะไรบ้าง โอเค ผู้ชายก็บอกว่า ในสายตาของฉันเธอเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดที่อ่อนโยนอบอุ่นดูแลฉันแบบไม่เคยขาดตกบกพร่อง ในชีวิตที่ผ่านมาของฉันเนี่ยฉันอยู่ได้อย่างมีความสุขก็เพราะว่ามีเธอ แต่ว่าฉันอ่ะก็หลงทางไปบ้างตรงที่ฉันน่ะปล่อยให้อารมณ์ปล่อยให้ทิฏฐิมันบังใจเชื่อมั่นยึดมั่นเชื่อมั่นหน้ามั่นโหนกว่าตัวเองนั้นมีดีมันคือสิ่งที่ทำให้ฉันผิดพลาดในความรู้สึกที่ฉันทะเยอทะยานที่ฉันเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไป จนไม่ได้นึกถึงหรือคำนึงความรู้สึกของเธอในวันนั้นถึงทำไม่ดีถึงพูดไม่ดีกับเธอเป็นวันนั้นแล้วก็ไปโฟกัสในสิ่งที่มันไม่ควรจะโฟกัสจนมากเกินไปจนลืมสนใจเธอ ในเวลาเนี้ยที่เวลามันผ่านไปแล้วเนี่ยและฉันก็ได้รับรู้ได้รับบทเรียนแล้วและฉันก็มีโอกาสได้วนกลับมาเจอกับเธออีกครั้งได้วนกลับมามีเธอในชีวิตอีกครั้งหนึ่งฉันเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านมาในชีวิตอ่ะมันคืออุปสรรคปัญหาที่ฉันจะต้องต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันฉันเชื่อว่าชีวิตของคนเราอ่ะมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีมีทั้งข้อผิดพลาดแล้วก็ข้อไม่ผิดพลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็อยากให้เธอเนี่ยปล่อยวางอดีตแล้วก็ทิ้งอดีตอย่าไปกังวลกับสิ่งที่มันผ่านมา ขอให้เชื่อใจฉันเถอะว่าในชีวิตข้างหน้าเนี้ย เธอกับฉันน่ะจะมีความสุขและเดินเคียงคู่กันตลอดไป ฉันวางแผนแล้วว่าในอนาคตเธอกับฉันจะเดินคู่กันตลอดไป นี่คือสิ่งที่ผู้ชายฝากบอกผู้หญิงเช่นกันค่ะ อันนี้คือจบบริบูรณ์นะคะไพ่ทั้ง 78 ใบทั้ง 2 สำรับในฝั่งของ Energy ของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย อันนี้คือบทสรุปนะคะ บทสรุปค่ะ ของคลิปนี้คือยาวมากๆนะคะ 9 EP เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครอยากฟังนิทานยาวๆ ก็ไปไล่ฟังกันตั้งแต่ EP ที่ 1 เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ